สวัสดีครับ วันนี้ก็ เจอกันอีกแล้วนะครับนะบางยางแซด หรือว่า พี่ดมของน้อง เนี่ยวันนี้ชุดใหญ่ก็จัดให้อีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นอีสุนะครับนะตัวนี้อีสุโหลดเตี้ยมานะครับจัดทรงโหลดเตี้ยมานะครับ เดี๋ยวจะจัด สไตล์ยีราฟนะครับ หรือว่าวัยรุ่น ดูไบนะครับ อันนี้ก็ดูไบเหมือนกัน อันนี้เป็นล้อใหญ่ยาง33นะครับแม็กลบเท่าไหร่
โชว์กำลังมาใช่ไหม24
แม็กลบ24นะครับปีกนกโช้คจัดให้เหมือนเดิมนะครับนะเดี๋ยวมาดูทรงตอนจบนะครับ ว่าออกมาหน้าตาหล่อโคตรแค่ไหนนะครับนี่เลย All New ใครอยากทำก็แวะมาหากันได้เลยนะครับนะจบให้ บอกเลยว่าสุดติ่งแน่นอนนะครับสำหรับพี่ดมของน้อง วันนั้น ลูกค้าก็ turn ด้วยนะครับ เพิ่มตังค์ไม่เยอะ เนาะคันนู้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงล่างด้วยนะครับเมื่อวานยกไปตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับนะช่วงล่างพังนะครับ ก็จัดจบให้ใหม่เลยนะครับกว่าจะหาอะไรได้โอ้โห 1.9 นะครับ2020 เหนื่อยจริงๆนะครับนะแต่ก็เสาะแสวงให้จนจบนะครับนะจบแน่นอนสวัสดีครับ